ต้องรู้ว่าผิด รู้ว่าถูก สิ่งไหนควรสิ่งไหนไม่ควร อาตมาก็ตั้งใจจริง ที่จะช่วยญาติโยมแห่งหมู่บ้านไพรพัฒนาของเรานั้น ให้อยู่กับญาติโยมตลอดไป พี่น้องญาติโยม ที่อยู่ในหมู่บ้านเรานั้น มีทั้งคนที่รู้กฎศีลข้อ5ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งที่รู้ก็ยังปฏิบัติมิชอบ สุราเมลัยระยะมัชชะ เป็นปัญหาหนึ่งของ คนยุคปัจจุบัน ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณมา สุราก็คือเหล้า ผิดลูกผิดเมียเขาก็อยู่ในข้อนี้ เป็นผู้ชาย ทุกคนก็มีความ เจ้าชู้ สิ่งที่เจ้าชู้ก็คือทำให้ครอบครัวแตกแยก สิ่ง